โอเคกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยกับเข้าสู่เฟรมเดอะบอสลัดหลังจากที่อัดคลิปไปหลายรอบแม่งเสียงไม่เข้าใหม่ คราวนี้เราจะมารีวิว ทู สี่ศูนย์สี่ ซึ่ง มึงเอาลากอัปเกรดมา แต่ ดูนะทุกคน อันนี้คุณคิดว่ามันคือตัวอะไร เดี๋ยวผมเล่นให้ดู มันคือ ทู สี่ศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ แล้วผมลองรีตัวดูนะ แล้วผม ลองเล่นร่างอัปเกรดของ ทู สี่ศูนย์สี่ จากตัวนี้นะครับ มันก็คือ ทู สี่ศูนย์สี่ เหมือนกัน แล้ว skill เหมือนกันเป๊ะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ยอัดคลิปอัดคลิป อย่าบ้าตายเลยอ่ะ เออ ช่างมาเถอะ ทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า ทู สี่ศูนย์สี่ นะครับ skill หนึ่ง เพลงไม่โคตรดังเลย ผมแนะนำปิดเพลงเลยนะ ผมว่าผมรีเพลงทิ้งก่อนวะ เปิดสักสองขีดพอละ เพลงแม่งอย่างดัง ท่าหนึ่ง shortcut ท่าสอง มันต้องมีศัตรูก่อน ส่วนท่าสามเรารู้กัน God Ray อันนี้ระเบิดรอบตัวอยู่แล้ว ท่าสี่ระเบิด ระเบิดลงมาจากระเบิด โอ้ท่าเหมือน butterfly ท่านี้ ท่าหก blaster ยักษ์ ท่าเจ็ดระเบิดแท้ มันก็คือ blaster รัวนั่นแหละ แรงด้วย เอ่อ คลิปหน้าเดี๋ยวจะมารีวิว Omnipotent ร่างอัปเกรดนะนะ ที่ไม่ใช่ราคาประมาณ เอ่อ ไม่พูดแล้วกันนะนะทุกคน อืม ท่าหก ไอ้ท่าเก้า ระเบิดลงมา คลิปรีวิวมันไม่ละเอียดอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากละเอียดไปดูคลิปคนอื่นนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยแล้วแถมไม่โคตรกระตุกเลย อืม หวังว่าเสียงมันเข้าไมค์นะ ถ้าเสียงไม่เข้าไมค์นี่ก็โคตรแย่เลยนะ เอาก้อนเลไปกินไป ทำไม damage มันเบาเบาจังเลยเนาะก็ไม่รู้หรอก ทำไมมันเบาอ่ะแต่ช่างมันเถอะ ไอ้ตัวนี้อันตรายก๊อตเลระดับสีแดงเข้าไป ก็ถามว่า ทูสี่ศูนย์สี่ เก่งแค่ไหนมันก็เก่งครับเอาไปแก้ขัดได้อยู่ สำหรับคนที่ไม่มีตัวอะไรจะเล่นจริงๆอะนะ ก็ ทูสี่ศูนย์สี่ มันเล่นในสอง สองตัวเลยนะ พอไปลากอัปเกรดให้ตัวนั้นแล้วแล้วมันก็มีข้างๆวายอีกตัวหนึ่ง ส่วนบัตเตอร์ไฟ ก็โดน nerf ลงมา damage ก็ไม่ได้หายแค่เลื่อนหายไปนิดหน่อยกับ เออผมจะเรียกท่านั้นว่ามูราสกิมัน มันมันบักบักยังไงไม่รู้ช่างมันเถอะ โอ้ยกดผิด เอ้ายิงก๊อตเลไม่โดน อ๋อท่านี้มันดึงวิญญาณ โคตรกระตุก เจอเลอร์ โอเค เรามาสู้กับเออร์เลอร์สี่ศูนย์สี่กันนะครับ ก็นี่นะครับร่างอัปเกรด Omnipotent นะครับทั้งสองร่างอันนี้ร่างไม่มีความแตกต่างแค่เลื่อนเพิ่มขึ้น อันนี้ความแตกต่าง เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรีวิวร่างนี้นะแต่ขอให้ตังค์ผมครบก่อนแล้วกันนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเลยเจ้า โอ้โดนบัตเตอร์ โอ้ดอทหมดโดน error สี่ศูนย์สี่แตะตัวแล้วไม่โคตรแหลกอ่างั้นก็ขอจบรีคลิปรีวิวไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย หายเลย